อีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวที่กระบี่ต้องบอกว่าในช่วงของไฮซีซั่นนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไปอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะ ล่าสุดนักท่องเที่ยวแห่เดินทางลงเกาะพีพีที่กระบี่ในช่วงหยุดสุดสัปดาห์ ปรากฏว่าวันละ สองถึงสามพัน คนทำให้ประชาชนและก็ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างมีรายได้เพิ่มขึ้น ทางด้านททท.นะคะก็คาดการณ์ว่ารายได้จากการท่องเที่ยวที่กระบี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะอยู่ราวๆไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทค่ะ บรรยากาศที่ท่าเรืออ่าวไทรเกาะพีพีจังหวัดกระบี่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่เดินทางมาชมความสวยงามของอ่าวมาหยาหมู่เกาะพีพีซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวโดยเฉลี่ยมีนักท่องเที่ยวมาชมความงามวันละ สองถึงสามพัน คนทั้งเช่าเหมาเรือหัวโทงแล้วก็เรือสปีดโบ๊ทที่จอดให้บริการบริเวณท่าเรืออ่าวต้นไทรเพื่อออกไปชมความงามของธรรมชาติน้ำทะเลที่ใสบริเวณอ่าวลิงถ้ำไวกิ้งอ่าวปิเละลากูนอ่าวโลซามะและที่พลาดไม่ได้ค่ะคืออ่าวมายาขณะเดียวกันจุดชมวิวของเกาะพีพีดอนที่มีจุดเด่นก็คือเวิ้งอ่าวคู่ที่มีความสวยงามติดอันดับโลกของอ่าวต้นไทรและอ่าวโลดาลัมก็ทำให้บรรยากาศวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคึกคักเป็นพิเศษสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ขับเรือหัวโทงรวมถึงผู้ประกอบการที่พักร้านอาหารเพราะว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ก่อนที่จะเข้าสู่โลซีซั่นของฝั่งอันดามันค่ะ
ครับขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ก็ได้จัดระเบียบการจราจรทางน้ำบริเวณอ่าวโละซามะซึ่งเป็นทางเข้าอ่าวมาหยาหลังจากเรือนำเที่ยวเรือหัวโทงจำนวนมากนะครับมาส่งนักท่องเที่ยวทำให้การจราจรทางน้ำคึกคักเจ้าหน้าที่ต้องจัดระเบียบการเข้าเทียบเรือ
ค่ะ
ทางเข้าอ่าวมาหยานะครับ
ค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะโดยกำหนดทางเข้าและก็ทางออกเรือที่ส่งนักท่องเที่ยวทำให้การผูกเรือกับทุ่นเชือกเท่านั้นค่ะจะไม่ให้ทอดสมอลอยลำซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างดีในขณะเดียวกันอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีได้สรุปการเข้าท่องเที่ยวและก็รายได้ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาพบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาประมาณคน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนก็สร้างรายได้รวมๆ ห้าล้านเก้าแสนบาทขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่ก็คาดการณ์ว่าสิ้นปีนี้นะคะจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวร่วม หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทตามเป้าหมายที่คาดการไว้อย่างแน่นอนค่ะ
คือช่วงเดือนมกราจนมาถึงมกรากุมภามีนาก็แขกก็เยอะอยู่แต่มาช่วงเดือนนี้แหละค่ะที่แขกเริ่มทยอยน้อยลงแล้วค่ะเดือนหน้านี่จะมันไม่ค่อยมีบุ๊กเลยค่ะส่วนหนึ่งก็สร้างรายได้ให้กับเราแล้วก็ชุมชนนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวเยอะเป็นช่วงที่ว่าได้โปรโมทให้เกาะด้วยค่ะคนในพื้นที่ได้มีรายได้เสริมค่ะ